สวัสดีค่ะทุกคนผู้ชมบ้ามีวันนี้เราเขาก็จะมา นี่เลยกินยำสาหร่ายในคุกกี้ของตาตานานาบาลละ มา แกะกันเลย โอ๊ย แม่เลย เอาแกะยังไงอ่ะเอา เราก็นึกว่าให้แกะตรงนี้ดูนะทุกคน ไม่มีทรงไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นอ่ะ สวบ อืมอร่อย ค่อยๆเคยกินไหมที่มันจะอยู่ในซูชิอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ มันเย็นอ่ะ อืมอะ ยำสาหร่ายนะ ที่มันอยู่บนซูชิอ่ะใช่เลย อืมอืมอืม
อืมกล่อง กล่องช้อน
อืม อืม มาอยากต่อไปกัน โอ๊ยปิดไม่ได้ โอ๊ย คือแบบ โอ้ย โอ้ยมากโอ้ยมาก โอ้ยมาก ต่อไปเราจะมากินแฮม <laughs> มากินแฮมชีสกัน ซาลานไส้หมูหยองนะฮะ อืมโอ้ย
อืม
ค่ะค่ะค่ะ ทุกคน ขอโทษทุกคนที่ดูตอนกลางคืนด้วยนะคะที่ทำให้หิว กินยั่ว วันนี้วางหน่อย เล่นกล้องนั่นแหละไม่มีอะไรทำ ก็เล่นกล้องแบบ
อืม หอมนะ
เล่นกล้องไปเรื่อยเออไปเรื่อย <laughs>
พาเข้าไปเข้าห้องน้ำนู่น อืม
โอ้คนไส้ทะลักทะล้นมาก อื ได้อย่างต่อไป
ด้วยด้วยความสงสัยไว้ว่า
มา เราจะลองกินขนมปังกับ ยำสาหร่าย อย่าหาทำนะทุกคน โอ้เครื่องบิน เครื่องบินทุกคน อ้าว
เอาไอ้นั่นมากินหน่อย บิ๊ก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  ไป
ไม่ต้องพูดว่าอะไรอิงก็รู้ว่าแม่อยากได้อะไร <laughs> แกะได้ไหมก่อน
โอ้แกะไม่ออกอ่ะ
สำหรับเรานะ แม่ก็แกะแบบที่แม่เคยแกะให้อิงดู
ง่ายกว่าเนาะ
<laughs> ช่วงนี้คือเราใช้ TikTok ในการถ่ายคลิปมันก็อาจจะมีฟิลเตอร์หลุดบ้าง ฟิลเตอร์หลุดบ้างบ้าง คือขวดน้ำเขาออกแบบให้ดูแบบไหนอะ หรือ หรือ คือไม่รู้ฉันก็ดูดท่าพิสดารมาตลอดฉันดูดท่านั้น อันนี้อะไรของขนม ตับหมูใส่ยะ <laughs> จะหยิบตับมาได้ข้าวเหนียว จะหยิบตับได้ข้าวเหนียวเฉยเลย ทำไม ทำไมตับเละไม้มันหายไปไหน
แม่ถอดก่อน กลัวมันจิ้มหู นี่ไงหนูก็เอาไปจิ้มเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำอย่างนี้ได้ อ๋อ โอ๊ย หันไปหันมา อืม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  ทำไมหน้าแม่ขาวจังคะ ทำไมหน้าแม่ขาวจังคะ ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ อืม อ้าว อันที่จริงเรามีขนมอย่างอื่นอีกนะคะ แต่ว่า ต้องวิ่งไปเก็บซึ่ง เราจะกินไม่หมดแน่นอนเพราะฉะนั้น เราจะไม่ขอบคุณขายเราจะไม่รีวิว นะคะ โอ๊ย บอกเจนะ แปลกไปไหม นะ ว่าจะพูดกับใครเนี่ยพูดอะไรไม่มีใครเข้าใจทุกคนเข้าใจไหม โอ๊ย ใครเข้าใจบ้าง เราไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตัวเองอิ่ง ทุกคนนี่เรามากิน ยำ ยำสาหร่าย กับเพีย ทุก กับ นี่ดีว่า นี่ห่านะคะ กลัวหล่นเหลือเกิน อ่ะวางไว้นี่เลย นิ่งน่าจะหล่น ไม่เอาวางไว้นี่แทน นี่กินด้วยกันเลย อืม ติดคอ <laughs> อร่อยมาก อืมแม่กินไหมอันนี้กับอันเนี้ยอร่อยนะ อร่อยนะ น้องกรุบใช่ไหม มันไม่อยู่แบบเนี้ยอร่อย อืม ขอโทษนะทุกคน คนแบบ คนดูดิคนดูดึกๆแบบหนูเริ่มไม่หิวละเริ่มน่ากลัว อืม ทุกคน อุ๊ย เราลืมไปว่ามี ไอยุ่น แซ่บๆอืมเดี๋ยวหนึ่งนาที คลิปนี้ยาวไปไหน มันอยู่ว่ามันแดงแดงฉ่ำๆอร่อย จะครบสิบนาทีแล้ว งั้น อืม
เสียงเรือนั่น
คำนี้คำสุดท้ายสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะคะ สี่สิบ สี่หกสี่เจ็ดสิบแปด เก้าวิ บายบาย